จากข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ช่วงปีพ.ศ. 2555 ถึงพ.ศ. 2566 จะเห็นได้ว่าแนวโน้มการเกิดอุบัติเหตุสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตมากที่สุดครับ โดยมีสาเหตุหลักจากพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนที่ไม่เหมาะสม ยานพาหนะที่ถูกดัดแปลงสภาพ ถนนหรือพื้นที่บริเวณนั้นมีจุดเสี่ยงที่อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย และเพื่อลดจำนวนความรุนแรงของการเกิดอุบัติเหตุทางถนน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ 10 จุดเสี่ยงถนนในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ แยกระหว่างถนนพระราม 2 และถนนจอมทองบูรณะ บริเวณโดยรอบเป็นย่านที่มีลักษณะการใช้ประโยชน์ที่ดินประเภทที่อยู่อาศัย ซึ่งมีความหนาแน่นที่ค่อนข้างมาก มีทั้งตึกแถว อาคารสำนักงาน โรงเรียน และสถานพยาบาล ทำให้การสัญจรในช่วงเวลาเช้าและเย็น มีความหนาแน่นพอสมควรครับ
อย่างผมเป็นไรเดอร์ผมวิ่งงานอยู่ตรงนี้มาหลายปีแล้วซึ่งผมอยู่จุดเนี้ยเวลามีงานผมต้องย้อนศรกลับเพราะว่าถ้าจะให้ผมไปกลับรถมันมีที่กลับรถที่เดียวคือวัดยายล่มมันต้องไปกลับรถตรงนู้นเพื่อที่จะ ยูเทิร์นกลับมาที่ตรง พระราม 2ผมก็เลยต้องเลือกที่จะย้อนศรเข้าซอยแล้วก็ลัดใต้ทางด่วนตอนเย็นอุบัติเหตุเกิดบ่อยครับเนี่ยจะออกตรงนี้ก็เกิดแล้วโค้งเนี่ย ประมาณ 80% อุบัติเหตุช่วงจุดเนี้ยย้อนกลับไปเนี่ยจะเกิดทุกวันหนึ่งเลยมอไซค์ย้อนศรครับย้อนศรแล้วก็มาจ๊ะเอ๋กันกับรถที่มาตรงนี้จะมีย้อนจุดนี้จุดหนึ่งแล้วก็จุดตรงใต้ทางด่วนจุดหนึ่ง เขาจะย้อนมอไซค์เนี่ยจะย้อนแล้วก็จะมีรถเก๋งพวกรถเก๋งรถกระบะที่ออก แล้วก็แย่งกันออกทางมาทางตรงเนี่ยก็มาตรงแล้วก็ทางที่จะออกเนี่ยก็รีบออกมันก็มีชนกันบ้างแต่ก็ชนตลอดครับผมอยู่นี่มาก็ มีให้เห็นแทบทุกวันวันเว้นวัน
สรุปปัญหาที่เกิดขึ้นจากสถิติและการลงพื้นที่พบว่าระหว่างแยกถนนพระราม 2 และถนนจอมทองบูรณะ มีจุดเสี่ยงที่เป็นลักษณะของถนนที่เป็นทางเลี้ยวเข้าซอย และมีรถเข้าออกตลอดเวลา อีกทั้งยังพบเห็นการขับรถย้อนศรของรถจักรยานยนต์จำนวนมากเพื่อเลี้ยวเข้าซอย เนื่องจากระยะของจุดกลับรถนั้นอยู่ค่อนข้างไกลเลยทีเดียวครับ รวมถึงป้ายสัญญาณต่างๆไม่ชัดเจน ผู้ขับขี่จึงต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายครับ เพื่อลดความเสี่ยงและการสูญเสียที่เกิดขึ้นจากการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนบริเวณแยกถนนพระราม 2 ถนนจอมทองบูรณะควรจัดทำป้ายเตือนและป้ายบอกทางเดินรถให้ชัดเจนและจัดทำเส้นจราจรรวมถึงลูกศรบอกทิศทางการเดินรถนอกจากนั้นควรมีป้ายแจ้งเตือนห้ามย้อนศรด้วยครับที่สำคัญผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์จะต้องมีสติและคิดให้ดีก่อนทุกครั้งว่าคุ้มไหมหากเกิดอุบัติเหตุจากการย้อนศรของเรานะครับ ถึงเราจะรู้จุดเสี่ยงเลี่ยงอันตรายกันแล้ว แต่สิ่งสำคัญคือการขับขี่เข้าออกซอยด้วยความปลอดภัย โดยหลักแนวคิด 3 มอง 2 ปฏิบัติ ดังนี้ครับ 1. มองไกลไปข้างหน้า ระยะมากกว่า 10 เมตร และสังเกตป้ายบอกทาง พร้อมกับชะลอความเร็ว เปิดสัญญาณไฟเลี้ยว เตรียมตัวเลี้ยวเข้าซอย 2. มองโดยรอบระยะใกล้ โดยการมองทางด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลังจากกระจกหลัง ว่ามีรถตามมากระชั้นชิด หรือรถอยู่ด้านข้างหรือไม่ 3. มองเคลื่อนไหวสายตา ให้สังเกตรถที่กำลังตามมา หรือรถด้านข้าง มีความเร็วและระยะห่างที่เป็นอันตรายหรือไม่ หากเรากำลังจะเลี้ยวเข้าซอย 4. ปฏิบัติ ชะลอรถกำหนดตำแหน่งรถที่กำลังจะเลี้ยว โดยไม่มีรถอยู่ด้านข้าง และห่างจากรถคันข้างหลังในระยะปลอดภัย ปฏิบัติการหลบหลีก หากมีเหตุการณ์ผิดปกติให้ตั้งสติเพื่อหลบหลีก หรือเบรกชะลอความเร็ว โดยเฉพาะอาจมีรถที่ย้อนศรตัดหน้าทางเลี้ยวเข้าซอยนั่นเองครับ เพียงแค่นี้เราทุกคนก็มีส่วนช่วยในการลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้แล้วล่ะครับ